เมื่อวานนี้สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยจัดงานฉลองวันชาติจีนครบรอบ 73 ปีนะคะซึ่งเท่ากับเป็นวันครบรอบการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยก็ได้ย้ำเรื่องความสัมพันธ์กับประเทศไทยและการจัดระเบียบโลกใหม่ด้วยคุณชลันธรโยธาสมุทรไปร่วมงานมาค่ะ
สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยจัดงานฉลองครบรอบ 73 ปี การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวานนี้ โดยมีนักการเมืองระดับสูง เจ้าหน้าที่การทูตจากประเทศต่างๆ ภาคเอกชน รวมถึงผู้แทนหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วม การจัดงานฉลองครบรอบ 73 ปีวันชาติจีนครั้งนี้ นับเป็นครั้งแรกที่มีการจัดงานแบบพบหน้าเต็มรูปแบบหลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย
总结百年奋斗重大成就和历史经验，
หานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย
进一步坚定了走中国特色社会主义道路、走和平发展道路的决心和信念。
ย้ำการพัฒนาของจีน เพื่อสร้างสังคมอยู่ดีกินดี แก้ปัญหาความยากจน และสังคมนิยมที่ทันสมัยรอบด้าน ขณะเดียวกันชูความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 พร้อมย้ำความร่วมมือกับไทยในอนาคตที่แน่นแฟ้น
庆祝中华人民共和国成立73周年之际，我们愿和泰国各界朋友一道，共同努力，使得中泰关系在未来不断迈上新台阶，中泰一家亲，好上加好，亲上加亲。谢谢大家。习近平主席主持的全球发展高层对话会，
แม้จะไม่ได้กล่าวถึงสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน
克林顿公主
และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลกโดยตรง
殿下赴华出席北京冬奥会开幕式。
แต่เอกอัครราชทูตจีนย้ำบทบาทของจีนในฐานะผู้พิทักษ์ระเบียบระหว่างประเทศ
中国过去是，现在是，将来仍将是世界和平的建设者、全球发展的贡献者、国际秩序的维护者。
ท่ามกลางสถานการณ์ที่สหรัฐเตรียมส่งรองประธานาธิบดีกัมมาลาแฮร์ริสร่วมประชุมเวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปก แทนประธานาธิบดีโจไบเดน และแม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจะเข้าร่วมการประชุมเอเปกหรือไม่
人民对美好生活的向往放在心头。
แต่เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยย้ำ
为核心的党中央领导下，为实现中华民族伟大复兴，
บทบาทของจีนในเวทีเอเปก
我们愿意同包括泰方在内的国际社会一道，为推动构建相互尊重、公平正义、合作共赢的新型国际关系，为构建人类命运共同体不断做出新的贡献。
ด้านกระทรวงการต่างประเทศของไทยแถลงว่าตอนนี้ไทยและสหรัฐกำลังประสานงานเพื่อให้ประธานาธิบดีสหรัฐเข้าร่วมการประชุม ผู้เชี่ยวชาญประเมินท่าทีผู้นำสหรัฐไม่เข้าร่วมในเวทีเอเปก
ดังนั้นนาทีนี้สำคัญที่สุดคือ มาพูดคุยกันได้ไหมเพื่อทำให้เกิดความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่จะดีกับประชาชนโลก เพราะเรากำลังพูดถึง 21 เขตเศรษฐกิจใช่ไหมครับ 2 ใน 3 ของ GDP ของทั้งโลกอ่ะ ถ้ามาสร้างสรรค์อะไรกันเนี่ยมันส่งผลดีมากมายมหาศาล แต่เขาก็เลือกที่จะไม่แสดงความรับผิดชอบโดยการ เลือกที่จะอยู่บ้านไปงานแต่งงานของหลานสาว เพราะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้เป็นความเสียหายของไทยไม่ได้เป็นความเสียหายของอเมริกาไม่ได้เป็นความเสียหายของเอเปกเลยเพราะว่า ก่อนจะมีการประชุมมันมีการเตรียมการมานานแล้วทุกอย่างถูกจัดวางให้หมดแล้วแต่มันเสียภาวะผู้นำครับว่าผู้นำเบอร์หนึ่งของโลกแทนที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อสถานการณ์โลก กับเลือกที่จะอยู่บ้านและอยู่ในงานมั่นของหลานสาวซึ่ง กำหนดการมั่นเนี่ยก็ออกมาหลังเวลาที่เขาตกลงกันว่าจะมีการประชุมด้วยซ้ำ
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญการเมืองสหรัฐมองว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้ผู้นำสหรัฐไม่เข้าร่วมการประชุมเอเปก ทั้งเรื่องของการเมืองภายในเหตุผลในครอบครัวและการประเมินความสำคัญของเวทีเอเปกต่อสหรัฐ ชลันธร โยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน